กรรมการเลยนับนะครับโดนศอกเข้ากราม กรรมการนับแปดนะครับแต่หลังจากฟื้นมาเกมก็ดุเดือดเข้มข้น เรียกได้ว่า ฉีกทุกความ
ตอนนี้จะไปหาหมอ
เป็นไงบ้างครับโอ้โหหน้าตาในบูดเบี้ยวเลยแต่ว่าชนะค่อนข้างใสสะอาดทีเดียว
ครับผม
อ่าก่อนการชกนี่กดดันไหมครับ
ก็กดดันนะครับ
เพราะเขาตามล่ามาเป็นครั้งที่สาม
ครับผม
เออวันนี้ถือว่าช้ำพอสมควรมีอะไรจะพูด กับสายฝนหน่อยไหมสามไฟแล้วที่เราชนะเนี่ย
ก็ ไม่ไม่มีอะไรจะพูดครับ
ก็วันนี้ก็
ครับโมโหเจอจัดก็พร้อมชกครับ
ก็พร้อมชกต่อไป
ครับผม
ครับผมวันนี้นี่ก็โชว์ความหนักเลยมีจะขอบคุณใครพิเศษไหมครับ
ก็ขอบคุณแฟนขอบคุณ เทรนเนอร์แล้วก็น้องๆพี่ๆในค่ายเลยครับ
ครับ
ก็ช่วยดูแลช่วยซ้อมครับ
โอ้โหนี่นักนักมวยเจ็บนะเดี๋ยวให้ไปรักษาต่อนะครับแต่เจ็บเจ็บไหมเจ็บไหมเนี่ย
ใช้ได้ไหมครับ
โอ้โหดูกระจกนี่อย่าตกใจนะครับ <laughs> โอเคขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ซื่อสัตย์ฝากอะไรกับแฟนมวยหน่อย
ก็ฝากขอบคุณนะครับก็ทำเต็มที่ครับผม ทุกไฟก็เต็มที่เสมอครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขณะที่เตะขวาเจาะยางของซื่อสัตย์ ก็เตะไปที่ขาหลังคือขาซ้ายของ
ออกการมึงรีบวิ่งจะไปตะคุบเขาเดี๋ยวจะไปวิ่งไปคว้าเขา เขาไม่ได้เมาเขาลังแค่แค่เขาไปมึงก็วิ่งเข้าไป วิ่งจะวิ่งเข้าไปตามไง ซ้ายครับซ้ายซ้าย
โดนศอกซ้ายออกมาขึ้น ซื่อสัตย์เจอมวยซ้ายนี่ปกติ วิ่งไปยำ ออกทะเลนะ แต่เป็นไรไม่รู้ว่าเจอสายฝนที่ไรนี้ก็
ดันเตะดันฟันดันต่อยเขาไม่เอา วิ่งทะเลทะล่า
เขาตีขาให้บัง
เขามวยตอกจะคว้าคอก็ไป จังหวะ
มันสู้เต็มที่แล้วครับ
ไอ้เนี่ย
ไปเนี่ย
มวยหมดเลย หมดเลยตัวนับกันเหนื่อยเลย ขาอ่อนเออเหนื่อยเหนื่อย โดน โดนน้ำมันก็ตามผมเหนื่อย
หนึ่งแล้วครับความเข้มข้นความดุเดือดความตื่นเต้นและเร้าใจก็เกิดขึ้นแล้วดูนะครับเตะซ้ายของ สายฝนนั้นทำได้ดีในขณะที่เตะขวาเจาะยางของซื่อสัตย์ ก็เตะไปที่ขาหลังคือขาซ้ายของเด็ด เอช ดี ครับ เตะซ้ายของสายฝนนะครับ ดูครับ โดนศอกโดนศอกก่อนครับแล้วแตกครับ ซื่อสัตย์แตกแล้วโดนเตะซ้ายนะครับ มีแผลแตกที่บริเวณเปลือกตาด้านขวาครับแต่หลังจากนั้นครับ จังหวะนี้ครับ สายฝนโดนศอกซ้ายครับทรุดลงไปครับ กรรมการเลยนับนะครับโดนศอกเข้ากราม กรรมการนับแปดนะครับแต่หลังจากฟื้นมาเกมก็ดุเดือดเข้มข้น เรียกได้ว่า ฉีกทุกความสิบเอ็ดผลงานยกที่แล้วนะครับ สายฝนเปิดเกมนะครับตั้งแต่ระฆังดังก็เร่งเลยครับต้นน้ำ เตะซ้ายต่อยซ้ายแล้วก็หักศอกซ้าย แต่ว่าดูพละกำลังครับยิ่งเร่งมากปลายปลายก็เริ่มจะถดถอยลงมาเมื่อโดนซื่อสัตย์นั้นสวนด้วยแข้งขวา แล้วก็ จุดที่นั่นก็คือเตะตัดล่างครับทำเอาสายฝนนั้นเสียหลักไปสองรอบ super slow นะครับ ก็ถือ เดือดเข้มข้นครับ